เราสามารถสั่งซื้อเจ้าสาวทางออนไลน์ได้จริงเหรอ คือในยุคที่เราแทบจะซื้อทุกอย่างได้บนโลกในช่องทางออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน หรือว่าจะซื้อของช้อปปิ้งของที่อย่าว่าแต่ในเมืองไทยเลย จะอยู่ในประเทศไหนจะอยู่อีกซีกโลก มันก็มีวิธีที่จะสั่งมาได้ถูกไหมคือที่เกริ่นมาแบบนี้ครับ เพราะว่าผมไปเจอกับคำถามคำถามหนึ่งจริงๆมันคือ article สั้นๆนะนะครับ นั่นก็คือ Can you really order a bride online หรือว่าเราสามารถสั่งเจ้าสาวทางช่องทางออนไลน์ได้จริงเหรอ และด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับ ผมก็กดเข้าไปอ่านแต่จริงๆ ลึกๆในใจก็คิดอยู่แล้วแหละว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้จะบ้าเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง แต่ปรากฏว่ามีว่ะเฮ้ย ได้ด้วยเหรอวะแบบเนี้ยคือมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ผมคิดในตอนแรกนะว่าแบบว่าเปิดในหน้า Shopee หรือว่าใน eBay แล้วก็กดคลิกเดียวมาส่งถึงหน้าบ้านอะไรแบบนั้น แต่มันก็มี way มีวิธีของมันกับสิ่งที่เรียกว่า Mail Order Bride หรือว่าเจ้าสาวตามสั่งมันคืออะไรกันแน่ คือในตอนแรกผมก็นึกเลยว่ามันน่าจะประมาณเหมือนกับบริษัทหาคู่หรือว่าแอปหาคู่หรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆ มันก็อาจจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ประมาณนั้น หรืออันนี้มันอาจจะเป็นแบบ fast track เป็นทางลัดทางด่วน คือไม่ต้องมานั่งจีบกันให้เสียเวลา ถ้าทุกอย่างลงตัวก็แต่งงานกันไปเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ซึ่งดูจากฉากหน้าแล้วครับ ธุรกิจ Mail Order Bride ในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนจะเป็นธุรกิจขายของสวยงาม ธุรกิจขายฝันขายความแฮปปี้ แต่จริงๆไม่ใช่เลยครับ ธุรกิจนี้มันเทามาก และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะเล่าใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ คือแน่นอนแหละไอการสั่งซื้อเจ้าสาวทางออนไลน์หรือว่าเจ้าสาวตามสั่งก็แล้วแต่จะเรียกนะ คือฟังดูแล้วมันก็น่าจะผิดไม่มุมใดก็มุมหนึ่ง อย่างน้อยก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน คือมองเห็นมนุษย์เป็นสินค้าอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งไอการสั่งซื้อเจ้าสาวทางออนไลน์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายจริงๆ แล้วก็ผิดในหลาย ๆ ประเทศด้วย และก็ถือว่าเป็นการค้ามนุษย์เป็นอาชญากรรมร้ายแรงเลยนะ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือตัวเลขของบริษัท Mail Order Bride หรือว่าเจ้าสาวตามสั่งนี่แหละ ที่มันมีไปทั่วโลกเลยนะ มีมากถึง สามพัน กว่าบริษัท และกว่า ห้าร้อย บริษัทนั้น เปิดทำการในประเทศอเมริกาด้วย ซึ่งแต่ละบริษัทแต่ละเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะมีเว็บไซต์ใช่ไหมที่เปิดโอกาสให้กับสาวโสดมาลงทะเบียนเป็นเจ้าสาวออนไลน์หรือว่าเจ้าสาวตามสั่ง หรือถ้าเว็บใหญ่ๆดังๆหน่อยก็จะมีเจ้าสาวให้เลือกถึง หกหมื่น คนเลยนะ นี่แค่จำนวนต่อหนึ่งเว็บนะ ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่านับไม่ถ้วนนะและผู้หญิงที่ category ตัวเองหรือเอาตัวเองใส่เข้าไปใน list ที่เรียกว่าเป็นเจ้าสาวพร้อมจำหน่าย เหล่านี้คือใครและมาจากไหน คือจากข้อมูลนะนะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศรัสเซีย ยูเครนหรือว่าเบลารุส ซึ่งข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลก่อนที่จะมีสงครามยูเครนกับรัสเซียนะ ณ ตอนนี้มันอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ หรือแม้แต่ฝั่งเอเชียเองก็มีนะ อย่างเช่นประเทศเวียดนาม ฟิลิปปินส์ และประเทศไทยเราก็ติดโผกับเขาด้วย สำหรับแรงจูงใจของผู้หญิงพวกนี้นะครับ โดยมากก็คือจะมีแรงจูงใจที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะย้ายประเทศไปอยู่ในประเทศที่เรียกว่าพัฒนากว่าประเทศของตัวเอง คือสังเกตได้ว่าเจ้าสาวที่อยู่ในเว็บไซต์พวกนี้ครับ ก็จะมาจากประเทศที่กำลังพัฒนา หรือว่าประเทศที่มีปัญหาภายในประเทศหนักๆ แต่คำถามก็คือไอ้เว็บไซต์พวกนี้มันทำงานยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นชายที่อาศัยอยู่ในประเทศอเมริกาก็คือเป็นชาวอเมริกันแหละ แล้วก็รู้สึกเหงา รู้สึกเปล่าเปลี่ยวขึ้นมา แต่ผู้หญิงในประเทศเนี่ยมันไม่ได้ถูกใจฉันเอาซะเลย ฉันก็เลยมีความคิดว่าฉันอยากจะมีเจ้าสาวเป็นคนต่างชาติดูบ้าง สิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกก็คือแน่นอนคุณก็ไป search ออนไลน์ เลือกหาเว็บไซต์ประเภทนี้ที่มันมีอยู่มากมายซะเหลือเกิน พอคุณได้เว็บไซต์ที่ถูกใจแล้วเนี่ย คุณก็กรอกประวัติตัวเองสมัครนู่นนี่ เหมือนกับสมัคร Facebook อะไรประมาณนั้นแหละ จากนั้นคุณก็เข้าไปดูโปรไฟล์ของเจ้าสาวเหล่านั้น เลือกคนที่คุณถูกใจหรือคนที่คุณคิดว่ามันใช่ และพอเจอเจ้าสาวที่คุณหมายปองแล้ว คุณก็ทำตาม step ที่เว็บไซต์วางไว้ ซึ่งแต่ละเว็บก็อาจจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกัน แต่เป้าหมายก็คือต้องการที่จะติดต่อเจ้าสาวคนนั้นๆ และก็มีค่าบริการด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่เว็บไซต์เลย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับแอปหาคู่ใช่ไหมเท่าที่ฟัง แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือทางเอเจนซี่เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการแต่งงานด้วย เพราะการแต่งงานกับเจ้าสาวที่ต่างเชื้อชาติต่างสัญชาติกันเนี่ย บางทีอาจจะอยู่คนละซีกโลกเลยด้วยซ้ำ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มีเรื่องเอกสารที่มันวุ่นวายเยอะแยะเต็มไปหมด และพอถึงขั้นตอนนั้นคุณก็ต้องเป็นคนเลือกว่าคุณจะแต่งงานในช่วงเวลาไหน แต่งที่ประเทศอะไร จะแต่งที่ประเทศของตัวคุณเอง หรือจะแต่งที่ประเทศของเจ้าสาว โดยส่วนมากก็จะแต่งงานตามประเทศของเจ้าบ่าวนั่นแหละ และทางเว็บไซต์หรือว่าเอเจนซี่เนี่ยก็จะช่วยคุณทำตามขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารต่างๆ หรือว่าช่องทางเพื่อทำให้มันถูกกฎหมาย เพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของเจ้าสาวเหล่านั้นก็คือต้องการที่จะได้สัญชาติใหม่ ต้องการมีชีวิตที่มันดีขึ้น กลับมาที่เคสตัวอย่างครับ ว่าที่เจ้าบ่าวของเราเนี่ยก็คืออาศัยอยู่ในประเทศอเมริกา เป็นคนอเมริกัน ในส่วนของเจ้าสาวเนี่ยไม่ว่าจะถือสัญชาติใดๆมาก่อนก็ตาม ก็จะได้วีซ่าที่เรียกว่า เค วัน Fiancé Visa หรือว่าวีซ่าคู่หมั้น นั่นหมายความว่าว่าที่เจ้าสาวที่คุณเลือกมาเนี่ยเธอจะสามารถอาศัยอยู่ในอเมริกาอย่างถูกกฎหมายเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน หรือว่าเดือนครึ่ง ซึ่งนั่นก็เพียงพออยู่แล้วสำหรับการวางแผนจัดงานแต่งงาน และหลังจากที่แต่งงานอันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ปี เจ้าสาวของคุณก็อาจจะได้กรีนการ์ด หรือถ้าโชคดีก็อาจจะได้เป็น citizen เป็นพลเมืองชาวอเมริกัน หรืออาจจะถูกปฏิเสธไปเลยก็ได้ ทุกอย่างมันฟังดูง่ายฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหม ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เอเจนซี่หรือว่าเว็บไซต์บอกคุณ มันก็คือหลักการตลาดอย่างหนึ่งนั่นแหละ แต่ทุกอย่างมักมี สอง ด้านเสมอครับ ได้มีเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า The Reddit ซึ่งเป็น Community Web นะครับ ก็คือเว็บบอร์ดแหละที่มีขนาดใหญ่แล้วก็โด่งดังของประเทศอเมริกา เขาก็ได้ทำการ research นะถึงผู้ใช้บริการ Mail Order Bride หรือว่าเจ้าสาวตามสั่งนี่แหละ ปรากฏว่าผลของมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับ เขาก็เล่าว่ามันเป็นความรู้สึกระหว่างกันก็คือสามีกับภรรยาเนี่ยที่เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่มันปลอมสุดๆ เรียกว่าปลอมจนน่าตกใจ เพราะเจ้าสาวที่เขาออเดอร์มาจากเว็บไซต์นั้น ตัวจริงของเธอมันช่างไร้ความรู้สึก เหมือนกับพวกเธอแค่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาแค่นั้น หรือสามีบางคนเนี่ยก็บอกว่าพวกเธอนั้นต้องการอยู่แค่สองอย่างเท่านั้น นั่นก็คืออาหารกับเซ็กส์ หรือบ้างก็บอกว่าเจ้าสาวออนไลน์ของเขานั้นอยู่ในอารมณ์เศร้าหมองตลอดเวลา วันๆได้แต่นั่งหันหน้าเข้ากำแพง แล้วก็จ้องมองกำแพงอยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซึ่งรวมๆแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีใคร happy เท่าไหร่สำหรับเจ้าสาวตามสั่งทางช่องทางออนไลน์แบบนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นมุมของผู้ชายหรือว่าเจ้าบ่าวนะครับ ทีนี้เรามาดูมุมของผู้หญิง หรือว่ามุมของเจ้าสาวออนไลน์กันดูบ้าง คือข้อมูลที่ผมจะเล่าต่อไปเนี้ยมันมาจากประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงของสาวรัสเซียคนหนึ่งที่เธอได้ทำการอธิบายไว้ในวิดีโอในช่องทาง YouTube ของเธอ คือจะเรียกว่าออกมาแฉก็ได้นะว่าเอเจนซี่หรือว่าไอ้เว็บไซต์ที่มันดูสวยงามดูขายฝันดูขายความสุขพวกเนี้ยจริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ใต้พรมบ้าง สาวรัสเซียคนที่ว่านี้ครับ เธอชื่อว่า Agent Nesty คือเธอเริ่มต้นเล่านะว่าเธอเข้ามาวงการนี้ได้ยังไง ก็คือเธอถูกเพื่อนชวน ซึ่งก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทนะครับ ชวนผ่านกลุ่มแชทใน WhatsApp ซึ่งมันก็คล้ายๆกับกลุ่มแชทใน ไลน์ นั่นแหละ ว่าให้มาสมัครเป็น Mail Order Bride หรือว่าเจ้าสาวตามสั่งนี่แหละ ซึ่งลักษณะการชวนก็เหมือนกับชักชวนให้ไปทำงานงานหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นงานที่คุณต้องแลกด้วยร่างกาย แล้วก็จิตวิญญาณของคุณ เพื่อที่จะแลกกับโอกาสที่จะได้พบเจอกับชายชาวต่างชาติ และอาจจะได้สัญชาติ ได้ย้ายไปใช้ชีวิตในประเทศอื่น ซึ่งมันก็คือประเทศอเมริกานั่นแหละที่เธออยากจะย้ายไป และแน่นอนเธอก็เริ่มสนใจจนในที่สุด เธอก็ตัดสินใจมาเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าสาวออนไลน์เหล่านั้น คือส่วนหนึ่งเพราะเธอคิดว่าเว็บไซต์ที่เธอสมัครนั้น มันก็ดูมีความส่วนตัวสูงประมาณหนึ่งคือต้องตั้งใจเข้ามาดูจริงๆ ถึงจะเห็นโปรไฟล์ของเธอ เพราะเธอเองนะตอนนั้นก็ยังวัยรุ่นแน่นอนไม่อยากให้พ่อกับแม่เธอรู้ความลับนี้ แต่พอเธอเข้ามาในวงการนี้จริงๆ เธอก็ต้องตกใจกับอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน และเพื่อนคนที่ชักชวนเธอเข้ามาก็ไม่เคยบอกเธอ คือมันเหมือนกับเป็นงานงานหนึ่งนั่นแหละสำหรับการเป็นเจ้าสาวออนไลน์ คือเธอจะต้องทำงานวันละไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมง และก็ต้องทำมากถึง หก วันต่อสัปดาห์ ซึ่งแน่นอนพอมันเป็นงานนั่นก็หมายความว่าเธอจะต้องมีรายได้ ซึ่งทางเอเจนซี่หรือว่าเว็บไซต์นั้นก็ได้บอกกับเธอว่าเริ่มต้นเธอจะได้รับเงิน สองร้อยถึงสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งฟังดูอาจจะไม่เยอะใช่ไหม แต่เธอบอกว่าเงินเท่านั้นสำหรับในรัสเซียเนี่ยเธอสามารถอยู่ได้ทั้งเดือนแบบสบายๆ และเมื่อเธอมีประสบการณ์ที่มากขึ้น รายได้ของเธอก็จะมากขึ้นตามลำดับ คือเดี๋ยวนะ ฟังดูมันไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจ หรืออย่างน้อยแบบที่ผมเข้าใจเลยอะมันเริ่มฟังดูแปลกๆแล้วเนี่ย โดยเธอเล่าให้ฟังต่อว่าสิ่งที่เธอต้องทำนั้นก็คือการไลฟ์ นั่นก็คือการไลฟ์สดนั่นแหละ ประมาณ สา สิบถึงสี่สิบ นาที ทุกๆ หนึ่ง สัปดาห์หรือว่า สอง สัปดาห์ และก็ต้องทำคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อที่จะมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ด้วย ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นรูปถ่ายหรือว่าวิดีโอเกี่ยวกับตัวเธอนั่นแหละ เอาไว้ดึงดูดผู้ชาย หรือถ้าพูดในอีกแง่หนึ่งก็คือลูกค้าที่เข้ามาในเว็บไซต์ คือเธอบอกว่าทุกอย่างที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ยเป็นเงินเป็นทองหมดเลยครับ อย่างเช่น ถ้าคุณต้องการจะ live chat กับเธอ หรือว่าเจ้าสาวออนไลน์คนไหนๆก็ตาม คุณก็จะต้องเสียตังค์ หรือถ้าคุณต้องการจะวิดีโอคอลกับเจ้าสาวเหล่านั้น แน่นอนคุณก็จะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นไปอีก คือมันมีเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการทำความรู้จัก ในการสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบโลกออนไลน์ และทุกอย่างมันมีราคาค่าตัวของมัน โดยเธอจะได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายอะไรพวกนี้แหละ รวมถึงมันยังมีระบบของ Membership ด้วยนะ มีตั้งแต่ราคา เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ ไปถึง ห้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งราคามันก็จะเท่ากับสิทธิพิเศษต่างๆ ในการเข้าถึงข้อมูล หรือว่าการใกล้ชิดเจ้าสาวออนไลน์เหล่านั้นแหละ เช่นการเขียนอีเมลหาพวกเธอ การเข้าถึงวิดีโอหรือว่ารูปถ่ายของพวกเธอจำนวนกี่ภาพกี่วิดีโออะไรประมาณนั้นน่ะ หรือแม้กระทั่งคุณสามารถส่งดอกไม้ที่เป็นดอกไม้จริงๆอ่ะให้พวกเธอได้ด้วยนะ หรือถ้าใครอยากจะเปย์หนักกว่านั้นครับ คุณก็สามารถออเดอร์หรือว่าสั่งให้เจ้าสาวเหล่านั้น บินมาหาคุณถึงที่ได้นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์หรือว่าเอเจนซี่เหล่านี้มันก็จะมีในส่วนของ Traveling Agency ที่จะคอยจัดการเรื่องอะไรพวกนี้ให้คุณ ถ้าคุณมีเงินน่ะ ซึ่งแน่นอนครับเจ้าสาวออนไลน์เหล่านี้ก็จะถูกสอนถูกฝึกถึงวิธีการหรือว่าเคล็ดลับต่างๆ เพื่อดึงดูดให้ผู้ชายเข้ามาในเว็บไซต์เยอะๆ เพราะนั่นก็คือแหล่งเงิน ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาหวานเสน่ห์ การพิมพ์ตอบกลับอีเมล ที่เธอบอกว่าทางเอเจนซี่สอนให้พวกเธอนั้นถามข้อมูลของว่าที่เจ้าบ่าวให้ได้มากที่สุด อย่างเช่นเรื่องราวส่วนตัวเรื่องราวครอบครัวต่างๆ เพราะนั่นมันจะแสดงให้เห็นว่าพวกเธอนั้นมีความสนใจในชีวิตส่วนตัวของพวกเขา และที่สำคัญมันเป็นการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอย่างต่อเนื่อง เพราะการเขียนอีเมลแต่ละครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะส่งโดยตรงไปถึงเจ้าสาวผู้นั้นได้นะครับ ต้องเขียนผ่านเอเจนซี่และทุกครั้งมันก็หมายถึง money หรือว่าเงินนั่นเอง รวมถึงการโพสต์รูปหรือว่าวิดีโอที่ต้องดึงดูดผู้ชายเหล่านั้น คือพูดง่ายๆ ทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายนั้นตกหลุมรักพวกเธอ และใช้เงินและใช้เวลาไปบนเว็บไซต์นั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยเนสตี้เธอก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าไม่มีผู้หญิงหรือว่าเจ้าสาวตามสั่งคนไหนที่เธอรู้จักได้พบกับรักแท้ ได้พบกับคู่ชีวิตจริงๆ จากการเป็นเจ้าสาวตามสั่งเลย คือฟังดูมันเหมือนกับเป็นการต้มตุ๋นชัดๆเลยนะ แต่ก็แน่นอนแหละบริษัทหรือว่าเอเจนซี่เหล่านี้เขาก็อ้างว่าเขาช่วยให้ผู้ชายนั้นได้เจอคู่แท้ได้เจอรักแท้อะไรประมาณนั้นน่ะ และนี่ก็จบไปในเรื่องของเจ้าสาวออนไลน์ครับ แต่ถ้าใครอยากฟังต่อ เดี๋ยวผมจะเล่าว่า โลกของเราในยุคก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตนั้น มีการสั่งเจ้าสาวทางไปรษณีย์หรือไม่ ตอบสั้นๆเลยว่ามีครับ คือจริงๆ ไอ้คำว่า mail order bride หรือว่าเจ้าสาวตามสั่งเนี่ย มันเกิดขึ้นมานานแล้วก่อนยุคอินเทอร์เน็ตซะอีก จะว่าไปมันก็อาจจะเป็นรากของการซื้อเจ้าสาวออนไลน์ก็ว่าได้นะ คือไอ้คำว่า mail order bride หรือว่าเจ้าสาวตามสั่ง หรือว่าเจ้าสาวไปรษณีย์เนี่ย คือมันเกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ประเทศอเมริกานั่นแหละ คือในยุคนั้นมันคือยุคขุดทองของประเทศอเมริกา ที่ชายโสดส่วนใหญ่ก็จะอพยพไปในทางตะวันตกของประเทศอเมริกา โดยฝันที่จะร่ำรวยจากการขุดทองรวมถึงการทำไร่ทำสวนทำฟาร์มสัตว์ คือเรียกว่าชายโสดเหล่านั้นอยากที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพื้นที่ที่มันมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์กว่า โดยพวกเขาลืมคิดไปว่าพวกเขาจะต้องเจอกับปัญหา ซึ่งมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่พวกเขาลืมนึกไป นั่นก็คือการขาดแคลนประชากรหญิงครับ คือมันก็มีบางคนที่ย้ายไปเป็นครอบครัวแหละ แต่มันก็ไม่ได้เป็นจำนวนเยอะไง และแน่นอนครับ การอยู่เป็นชายโสดแบบนั้น ต่อให้จะมีเพื่อนผู้ชายเยอะก็เถอะ พออยู่ไปเรื่อยๆ มันก็ต้องเหงาไง และสิ่งที่เรียกว่า mail order bride ก็ได้กำเนิดเกิดขึ้น เมื่อมีชายโสดคนหนึ่งครับทนเหงาไม่ไหว ไม่รู้จะหาเมียหรือว่าหาเจ้าสาวจากไหน ก็เลยลงประกาศหามันในหนังสือพิมพ์ซะเลย ก็คืออาจจะมีการลงประวัติของตัวเองนิดหน่อย แต่ที่สำคัญก็คือ ลงคุณสมบัติของเจ้าสาวที่เขาต้องการ และถ้าผู้หญิงคนไหนได้อ่านและสนใจ และคิดว่าตัวเองนั้นตรงตามคุณสมบัติที่ได้ลงโฆษณาไว้ในหนังสือพิมพ์เนี่ย ก็อาจจะทำการเขียนจดหมายตอบกลับไปหาผู้ชายคนนั้น อารมณ์ก็คือจีบกันไปมาผ่านจดหมายนี่แหละ จนสุดท้ายผู้หญิงก็อาจจะตัดสินใจตกลงแต่งงานด้วย แล้วก็ย้ายมาใช้ชีวิตกับผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งของประเทศอเมริกาคือจากข้อมูลแล้วครับ บางคนนอกจากจะเขียนในหนังสือพิมพ์แล้วนะ ก็ยังเขียนไปถึงโบสถ์อาจจะเป็นโบสถ์บ้านเกิดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ซึ่งหลังจากนั้นครับ การหาเจ้าสาวทางไปรษณีย์มันก็เริ่มขยายวงกว้างขึ้น จากแค่หาเจ้าสาวในอเมริกา ก็เริ่มไปทางฝั่งยุโรป สาวๆยุโรปที่อาจจะอาศัยอยู่ในประเทศที่เรียกว่ายังพัฒนาไม่เท่าทางฝั่งอเมริกา หรืออาจจะอยู่ในเมืองชนบท ในตอนนั้นก็ต้องการที่จะย้ายมาใช้ชีวิตในประเทศอเมริกา เพราะต้องการมีชีวิตที่ดีกว่าแต่ในยุคนั้นครับจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่ได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองฝันไว้ ซึ่งพวกเธอนั้นก็ถือว่ามีความเสี่ยงมากๆนะครับ จากการต้องไกลบ้านไกลครอบครัว ย้ายชีวิตตัวเองมาอยู่อีกซีกโลกหนึ่งกับผู้ชายที่พวกเธอเพิ่งรู้จักผ่านจดหมายเพียงแค่ไม่กี่ฉบับอะหรือจะมีผู้ชายสักกี่คนที่พบเจอรักแท้จากการ Mail Order Bride หรือว่าเจ้าสาวตามสั่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจ หรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันนะครับที่ Mail Order Bride มันได้กลายเป็นยุคออนไลน์แล้ว ก็คือเป็นเจ้าสาวตามสั่งออนไลน์เนี่ยมันก็คือวิวัฒนาการที่เรียกว่าไม่ได้เป็นวิวัฒนาการในทางที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะอย่างที่ได้เล่าไป มันกลายเป็นธุรกิจกลายเป็นเครื่องมือทำมาหากินสำหรับคนบางกลุ่มที่อ้างว่าช่วยให้ผู้ชายนั้นเจอคนที่ใช่ เจอเนื้อคู่เจอรักแท้ก็ว่ากันไปก็อ้างกันไป แต่ที่แน่ๆครับ ไม่ว่าจะยุคไหนการแต่งงานมันก็เปรียบเสมือนเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ยกระดับชีวิตของผู้หญิงบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้หญิงที่มาจากประเทศที่กำลังพัฒนา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็กลับมาติดตามได้ใหม่ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ